คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของที่เด็ดป้วยเซียนตะเคียนทองงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 ที่เด็ดป้วยเซียนตะเคียนทองให้เลข8กับเลข6ชุด2ตัวให้ถ้าเลข8มาก็จะมี82 89ถ้าเลข6มาก็จะมี65 67สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาที่เด็ดป้วยเซียนตะเคียนทองให้06ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย2ตัวออก06ให้06ออก06ถูกเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ที่เด็ดป้วยเซียนตะเคียนทองยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อ3ตัวเด่นงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 3ตัวเด่นให้เลข9เลข7เลข3ชุด2ตัวให้ถ้าเลข9มาก็จะมี91 92 94 96ถ้าเลข7มาก็จะมี71 72 74 76ถ้าเลข3มาก็จะมี31 32 34 36สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา3ตัวเด่นให้12ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก012ให้12ออก12ถูกเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้3ตัวเด่นยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาตอนครับมาตอนเลขเงินล้านงวดประจำที่1มิถุนายน 2565 เลขเงินล้านให้เลข1เลข4เลข6เลข9ชุด2ตัวให้ถ้าเลข1มาก็จะมี10 12 15 16ถ้าเลข4มาก็จะมี40 42 45 46ถ้าเลข6มาก็จะมี60 62 65 66ถ้าเลข9มาก็จะมี90 92 95 96สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเงินล้านให้21กับ06ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก012เลขท้าย2ตัวออก06ให้21กับ06 21ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1 06ถูกเลขท้าย2ตัวครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเงินล้านยังจะให้เขาเป้าติดต่อกันอีกไหม คำมาตอนครับมาต่อกิ่งทองกิ่งเพชรงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 กิ่งทองกิ่งเพชรให้เลข1เลข6เลข3เลข4เลข8ชุด2ตัวให้ถ้าเลข1มาก็จะมี12 17 19ถ้าเลข6มาก็จะมี62 67 69ถ้าเลข3มาก็จะมี32 37 39ถ้าเลข4มาก็จะมี42 47 49ถ้าเลข8มาก็จะมี82 87 89สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมากิ่งทองกิ่งเพชรให้ 21 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก012ให้21ออก12ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้กิ่งทองกิ่งเพชรยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อส่งเลขให้รวยงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 ส่งเลขให้รวยให้เลข9เลข5เลข1ชุด2ตัวให้ถ้าเลข9มาก็จะมี90 98ถ้าเลข5มาก็จะมี52 57ถ้าเลข1มาก็จะมี14 16ชุด3ตัวให้239 498 956 507 452 518 019 134สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาส่งเลขให้รวยให้20ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก012ให้20 20เข้าคู่เงินของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ส่งเลขให้รวยยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อเลขรวยอินเตอร์งวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 เลขรวยอินเตอร์ให้เลข9กับเลข3ชุด2ตัวให้ถ้าเลข9มาก็จะมี92 97ถ้าเลข3มาก็จะมี35 36สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยอินเตอร์ให้เลข5กับเลข2ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก012ให้เลข5กับเลข2เข้าเลข2เลข2เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขรวยอินเตอร์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์สาทรัพย์งวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 อาจารย์สาทรัพย์ให้เลข5กับเลข7ชุด2ตัวให้ถ้าเลข5มาก็จะมี52 54 59ถ้าเลข7มาก็จะมี73 76 78สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์สาทรัพย์ให้เลข9กับเลข2ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก012ให้เลข9กับเลข2เข้าเลข2เลข2เข้าหลักหน่วยของเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ อาจารย์สาทรัพย์ยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อเลขเพิ่มลาภงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2565 เลขเพิ่มลาภให้เลข0เลข1เลข4เลข6เลข9ชุด2ตัวให้ถ้าเลข0มาก็จะมี02 03 08ถ้าเลข1มาก็จะมี12 13 18ถ้าเลข4มาก็จะมี42 43 48ถ้าเลข6มาก็จะมี62 63 68ถ้าเลข9มาก็จะมี92 93 98สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดคำไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้ เลขเพิ่มลาภจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อเลขเด็ด5เซียนงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เลขเด็ด5เซียนให้เลข 5 เลข 2 เลข 1 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 53 54 57 58 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 23 24 27 28 ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 13 14 17 18 ถ้าเลข 9 มาก็จะมี 93 94 97 98 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้เลขเด็ด5เซียนจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อแหวกฟ้าคว้ารวยงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 แหวกฟ้าคว้ารวยให้เลข 8 กับเลข 2 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 83 84 87 ถ้าเลข 2 มาก็จะมี 20 25 26 29 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมา หลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้แหวกฟ้าคว้ารวยจะกลับมาให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อครับมาต่อพญานาคถ้ำมรกตงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 พญานาคถ้ำมรกตให้เลข 1 กับเลข 0 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 1 มาก็จะมี 12 17 19 51 61 81 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 02 06 08 30 40 50 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้พญานาคถ้ำมรกตจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คำมาต่อครับมาต่อแอดปัญญางวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2565 แอดปัญญาให้เด่นเลข 8 รองเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 8 มาก็จะมี 81 85 87 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 41 43 47 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าครับเรามาตามกันว่างวดนี้แอดปัญญาจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน 71 76 78 96 97 98 ชุดทอง 078 098 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ